สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ Ann-Wigs นะคะ เอางานนะคะจากโรงงานเกาหลีนะคะ ตอนนี้เกาหลีเริ่มเปิดแล้วนะคะ ก็มีผลิตมาบางรุ่นแล้วนะคะ ซึ่งนะคะตัวนี้ก็จะเป็นงานแผ่นเสริมบางนะคะ เป็นงานยอดนิยมของเมื่อก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะหยุดไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโรงงานจีนสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเกาหลีเริ่มกลับมาแล้วนะคะ ก็เราจะมีสินค้าบางรุ่นนะคะ ได้คลอดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยถูกลงแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรที่เข้ามาบ้างนะคะ อันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็ มาเมื่อวานเมื่อลืนวานนะคะ แล้วก็เมื่อวานเราเตรียมของ วันนี้ก็เลยได้รีวิวนะคะโอเคค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานแผ่นเสริมบางแบบ silk นะคะ ก็เป็น silk ผ้านะคะ รุ่นยอดนิยมนะคะ ขนาดตัวนี้นะคะ 12x13 เซนค่ะ สามารถที่จะติดกิฟได้นะคะ ด้านนี้ 12 ด้านลึก 13 นะคะ ผมก็เป็นผมคนเกาหลีนะคะ ก็เป็นผมที่เป็น natural hair นะคะ <laughs> ภาษาอังกฤษอ่อนด้อยมากเลยนะคะ ก็เป็นผมที่ไม่ผ่านการทำเคมีนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานของร้าน เราต้องการที่จะใช้ผมแบบนี้ ซึ่งทำสีได้ติดได้ง่ายนะคะ ก็มาดูนี่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นงานรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะคะ เราก็เน้นงานที่เราขายดีก่อนนะคะ อันนี้นะคะ 14x15 ค่ะ สามารถที่จะติดกิฟเพิ่มได้เหมือนกันนะคะ ด้านกว้าง 14 ด้านลึก 15 นะคะ ดูความต่างของแผ่นงานนะคะ ก็จะห่างกันนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีศีรษะค่อนข้างโตหน่อยก็ใช้รุ่นนี้นะคะ หรือว่ามีขนาดความกว้างของบริเวณที่มีปัญหาเนี่ยเป็นบริเวณกว้างนะคะ ก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้นะคะ หรือว่าคนตัวเล็กศีรษะเล็กก็ใช้รุ่นนี้แทนนะคะ สามารถเพิ่มกิฟได้ทั้งคู่เลยสั่งแม่ค้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูทีละตัวเลยนะคะ ว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ขอวางด้านบนนี้แล้วกันนะ มาตัวแรกนะคะ 12x13 นะคะ เปิดกิฟแบบนี้นะคะ เปิดกิฟหักเปิดหักปิดใช้งานง่ายมากค่ะ สามารถเปลี่ยนแสกได้ทั้งแผ่นเลยนะคะ วิธีนะคะก็แค่วางทาบเข้าไปบนศีรษะของเรานะคะ ใช้กิฟเกี่ยวนะคะ เกี่ยวผมแล้วกดลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีผมนะคะ ก็จะแนะนำให้เป็นรุ่นอื่นไปนะ สามารถติดกิฟด้านหน้าได้เพิ่มเติม แต่ถ้าไม่ก็นี่จะออกมาแบบนี้ สามารถตัดหน้ามาได้ตัดแต่งทรงได้นะคะ นี่หวีนะคะ ใส่แล้วก็ค่อนข้างเบาสบายนะคะ อยากทำสีนะคะ สีอื่นๆนะคะ ก็สามารถสั่งทำได้นะคะ ตอนนี้นะคะมีสีอื่นด้วยที่เป็นสีของเฉดของผมธรรมชาตินะคะ ก็คือมีสีนี้ สีแล้วก็สีน้ำตาลโค้กแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนนะคะ มี3เฉดสีที่ไม่ต้องสั่งทำแล้วก็ราคาเดิมนะคะ รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาเพียง 8,900 บาทเท่านั้นค่ะ 8,900 บาทนะคะ เราน่าจะอยู่ในราคานี้ได้อีกนานเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับโรงงานอีกนะ คิดว่าโควิด ว่าไม่มีอะไรเกินโควิดแล้วอะค่ะนะ อันนี้ใส่แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยศีรษะสำหรับอย่างหัวแม่ค้าเองเนี่ยก็เป็นคนที่ศีรษะระดับกลางๆนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตมากนะคะ ใส่ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยวิธีวัดเนี่ยเราลองดูว่าใส่แล้วมันไม่เกินหางคิ้วเราอะ อย่างเงี้ยค่ะ เราลองวัดด้านนี้มาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ล้นศีรษะนะคะ ก็ลองดูเลือกงานแบบนี้ ถ้าเกิดแบบใครตัวใหญ่ศีรษะกว้างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ศีรษะด้านบนกว้างนะคะ ก็ดูเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นดีกว่านะคะ โอเค ตัวนี้แค่ 8,900 เท่านั้นเองนะคะ รหัส 12x13 นะคะ ผมยาวอยู่ที่ 30 เซนนะคะ ถ้าเป็นความยาวอื่นนะคะ ราคาสูงนะคะ คือตอนนี้ยัง เรื่องค่าแรงอย่างเงี้ยค่ะ ค่าแรงเรายังแบบโอเค มันยังลดลงมา แต่ว่าเรื่องค่ะเส้นผมนะคะ เส้นผมยาวอะไรอย่างเงี้ย จะแพงแพงแบบแพงขึ้นแบบเยอะเลยนะคะ เพราะว่า เขาว่ามันค่อนข้างหายากนะคะ ผมยาวแล้วก็ผมสวยด้วย เราจะเน้นงานที่ ผมธรรมชาติไม่ทำเคมีค่อนข้างจะหาผมยากนิดนึงนะคะ ถ้ายิ่งผมยาวก็ยิ่งหายากเนาะ มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ อีกขนาดหนึ่งนะคะ ความยาวอยู่ที่ 30 เซนเหมือนกันนะคะ แผ่นงาน 14x15 14x15 ค่ะ สามารถติดกิฟได้นะคะ สั่งแม่ค้าได้เลยค่ะ สีก็เช่นกันนะคะ สามารถสั่งทำสีได้นะคะ หรือว่าอยากได้สีอื่นสีน้ำตาลอ่อนสีน้ำตาลโค้กนะคะ ไม่ต้องเพิ่มเงินจากราคาปกตินะคะ แต่ถ้าเป็นสีทองสว่างหรือว่าสีอื่นใดนะคะ ก็มีราคาต้องเพิ่มนะคะ ต้องเพิ่มขึ้น อันนี้ทำแสกกลางเอาไว้อ่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ติดทับไปเลย อันนี้ก็จะให้ผมที่เยอะหน่อยหนาหน่อยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาบริเวณกว้างเนาะ สามารถตัดหน้ามาได้นะ แม่ค้ามีที่รีวิวหลายมุมเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็มารีวิวอยู่ฝั่งที่เตรียมของนะคะ เตรียมของ เวลาที่ลูกค้าสั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมทำงานเลยนะคะ มุมสระมุมเซตนะคะ อันนี้ ใครมีปัญหาผมบางศีรษะล้านผมหงอกนะคะ ตัวช่วยนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะแบบว่านี่จะพองขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ นี่ ผมสวยมากๆเลยนะคะ ผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้เอาไปทำสีทำเคมีอื่นใดใดๆนะคะ สามารถที่จะใช้ได้นานเลยนะคะ บางคนเนี่ยก็คือ 3 ปี 4 ปีน่ะ อยู่ได้นะคะ มาดูราคานะคะ ราคาของรุ่นขนาด 14x15 เซนนะคะ ผมยาว 30 เซนนะคะ อยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้โรงงานเกาหลีนะคะ โรงงานเกาหลีนะคะ 9,900 บาทนะคะ รุ่น 14x15 ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจนะคะล็อตแรกของเรานะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ LINE @Ann-Wigs ค่ะ หรือว่าตอนนี้คือทักเข้ามาได้เลยค่ะ แม่ค้ารอตอบอยู่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ลาทุกคนไปแล้วค่ะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ